ล้มเหลวแล้วไง เจ็ด บทเรียนที่คนสำเร็จได้จากความล้มเหลว ในโลกที่คนมักแสดงเฉพาะด้านสำเร็จของตัวเองบนโซเชียลมีเดีย จนหลายคนรู้สึกว่าตัวเองยังห่างไกลจากความสำเร็จ ความรู้สึกล้มเหลวกลายเป็นสิ่งน่ากลัว น่าหลบซ่อน และน่าละอาย แต่ในความจริงแล้ว ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรูของความสำเร็จ มันคือครูคนสำคัญที่สุดที่คนสำเร็จทุกคนล้วนเคยเรียนด้วย ในบทความนี้เราจะพาไปรู้จัก เจ็ด บทเรียนล้ำค่า ที่คนสำเร็จได้จากความล้มเหลว พร้อมตัวอย่างจริงใกล้ตัว เพื่อช่วยให้คุณก้าวข้ามความท้อแท้ และเห็นคุณค่าของการเริ่มใหม่อีกครั้ง บทเรียนที่หนึ่ง ล้มเหลวคือ หลักฐานว่าคุณกล้าลงมือ คนที่ไม่เคยล้มเหลว คือคนที่ไม่เคยลองทำอะไรใหม่เลย เพราะทุกการเริ่มต้นย่อมมีความเสี่ยงที่จะพลาด การล้มเหลวจึงไม่ใช่ตราบาป แต่มันคือเหรียญกล้าหาญที่บอกว่าคุณเคยพยายาม ตัวอย่างใกล้ตัว ฟ้าสาววัย ยี่สิบแปด ปี เคยลาออกจากงานประจำ เพื่อเปิดร้านเบเกอรี่ในฝัน แต่ขาดทุนจนต้องปิดกิจการในปีแรก หลายคนบอกว่า เธอล้มเหลว แต่วันนี้เธอกลับมาเปิดร้านใหม่ ในชื่อใหม่ ด้วยประสบการณ์จากครั้งแรก เธอบอกว่าร้านแรกที่เจ๊ง มันสอนให้เรากล้า และรู้ว่าอะไรที่ไม่ควรทำซ้ำ บทเรียนที่สอง ความล้มเหลวช่วยให้รู้จักตัวเองมากขึ้น การล้มเหลวทำให้เราต้องทบทวน เราจะได้รู้ว่า จุดแข็งของเราคืออะไร จุดอ่อนที่เรามองข้ามคืออะไร และสิ่งที่เราคิดว่าใช่ จริงๆแล้วมันใช่หรือเปล่า ตัวอย่างใกล้ตัว ตูนเคยพยายามทำธุรกิจออนไลน์ขายเสื้อผ้า แต่พบว่าตัวเองไม่มีใจรักการขายเลย เขาล้มเหลวครั้งนั้น แต่กลับได้รู้ว่า สิ่งที่ชอบจริงๆ คือการถ่ายภาพ เขาเริ่มเรียนรู้การถ่ายภาพและตัดต่อ จนตอนนี้เป็นช่างภาพอิสระที่มีผลงานของตัวเอง บทเรียนที่สาม ล้มแล้วเจ็บ แต่อย่าทำให้มันเสียเปล่า ไม่มีใครอยากเจ็บ แต่ถ้าความเจ็บนั้น สอนให้เรามองเห็นอะไรบางอย่างได้ชัดขึ้น มันก็คุ้มค่า สิ่งสำคัญคือ อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวผ่านไป โดยไม่มีบทเรียนติดตัวกลับมา ตัวอย่างใกล้ตัว โจเคยโดนไล่ออกจากงาน ด้วยเหตุผลเรื่องขาดความรับผิดชอบ วันนั้นเขาเสียใจมาก แต่แทนที่จะโทษเจ้านาย เขากลับย้อนดูพฤติกรรมของตัวเอง และยอมรับว่า เขาเคยทำงานแบบขอไปทีจริงๆ วันนี้โจกลับมาเป็นพนักงานที่ขยันที่สุดในแผนก เพราะเขาจำได้ดีว่า ความเจ็บครั้งนั้นทำให้เขาเปลี่ยน บทเรียนที่สี่ ความล้มเหลวไม่ได้ทำลายคุณ มันแค่ทำให้คุณแกร่งขึ้น ความล้มเหลวไม่ได้มีไว้เพื่อพังคุณ แต่มันคือการฝึกฝน ทุกครั้งที่คุณล้ม แล้วลุกกลับมาได้ คุณจะมีเกราะใหม่ มีทักษะใหม่ และมีพลังใจมากขึ้น ตัวอย่างจริง แจ็ค หม่าเคยสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ติดถึงสามครั้ง เคยถูกปฏิเสธงานมากกว่า สามสิบ ครั้ง แม้กระทั่ง เค เอฟ ซี ก็ไม่รับเขา แต่วันนี้เขากลายเป็นผู้ก่อตั้งอาลีบาบา บริษัทที่เปลี่ยนโลกการค้าของจีน และสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลก บทเรียนที่ ห้า ไม่มีความล้มเหลวไหนที่ไม่มีค่า ถ้าคุณเรียนรู้จากมัน จงมองความล้มเหลวเหมือนบทเรียนราคาแพง เราอาจเสียเวลา เสียเงิน เสียน้ำตา แต่ถ้าเราได้สติ และมองย้อนกลับ มันจะมีของขวัญแฝงอยู่เสมอ แนวคิด ล้มเหลวในการสอบเท่ากับได้รู้ว่าต้องวางแผนใหม่ ล้มเหลวในความรักเท่ากับได้รู้ว่าตัวเองต้องการแบบไหน ล้มเหลวในธุรกิจเท่ากับได้รู้ว่าสิ่งที่คนต้องการจริงๆคืออะไร บทเรียนที่ หก ความล้มเหลวทำให้คุณเข้าใจ คุณค่าของการยืนขึ้นอีกครั้ง หลายครั้งที่เราภูมิใจกับตัวเองมากที่สุด ไม่ใช่ตอนที่ประสบความสำเร็จ แต่คือตอนที่เรายืนขึ้นจากจุดที่คิดว่า ไม่มีใครช่วยได้ ตัวอย่างใกล้ตัว หญิงเคยหมดตัวจากการค้ำประกันให้เพื่อน เธอเคยคิดสั้น แต่สุดท้ายก็ลุกขึ้นมาขายของออนไลน์ เริ่มจากสินค้าชิ้นละ ห้าสิบ บาท ตอนนี้เธอมีร้านใน Shopee ที่มีลูกค้าหลักพัน เธอบอกว่า ฉันภูมิใจที่ฉันรอดมาได้ ทั้งที่เคยหมดหวังไปแล้ว บทเรียนที่ เจ็ด ล้มเหลวทำให้คุณถ่อมตัว และเห็นใจคนอื่นมากขึ้น การล้มเหลวทำให้คุณรู้ว่า ไม่มีอะไรได้มาง่าย คุณจะเข้าใจความรู้สึกของคนที่กำลังลำบาก และหยุดตัดสินคนอื่นจากภายนอก แนวคิดจากคนที่เคยล้มเหลวทางการเงิน อาจเข้าใจคนที่หนี้สินรุมเร้ามากขึ้น จากคนที่เคยอกหักหนัก อาจเข้าใจคำว่าเสียศูนย์ จากคนที่เคยตกงาน อาจไม่ดูถูกใครอีกเลย ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ มันคือทางอ้อม ที่นำไปสู่จุดหมาย อย่ากลัวความล้มเหลว เพราะมันไม่ได้ทำลายคุณ แต่มันขัดเกลา ไม่มีใครเดินตรงถึงความสำเร็จ ทุกคนต้องมีเลี้ยว มีล้ม มีหลงทาง และต้องเรียนรู้ คนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมา คือคนที่แข็งแรงที่สุด ไม่ใช่เพราะเขาไม่เจ็บ แต่เพราะเขาเลือกจะไปต่อ หากคุณกำลังล้ม ขอให้บทความนี้เป็นเหมือนมือที่ยื่นมาดึงคุณขึ้น แล้ววันหนึ่งคุณจะเป็นคนที่ยื่นมือนั้น ให้กับใครอีกหลายคนต่อไป